แล้วอันผัวจะได้ผัวกะโมได้อยู่อยู่น้ำกันด้วยจักเพิ่นไปทั้งสิ่ใดโมได้เรื่องก,กันบ่ว่าสิเดิกองโรือบ,บ่นี่กาลังน้ำเนินเรื่องเลิก,ลกคุมเครือบอ่กาลังคุมเป็นแบบว่าคุ้มเครือเป็นบ่ได้บอกได้กล้าวไปนะบ่ด้วยมันชาเหตุไน้เอนว่าบ่นะกบบบนะเพิ่นกับไปด้วยว่ามีเรื่องเล่ากับแมน กับโบได้มากไหมก่อนเพิ่นไปอืมกับทะเลาะกันนิดหน่อยบ่โดยเรื่องตามเหตุตามสร้างนี่แหละเงินคำคำแก้วนะอนี่แหละเพิ่นมาเพิ่นไปสามสี่ห้าคืนมาคืนที่ห้าที่หกอเคอแแต่กับไปสามคืนมาคืนที่สีไปใช่นะ่ะจะเพินไปนไปตามภาษาเพิ่นบกบจก้ สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีไปหน่อยบุกกนเนาะบุกท่านพี่น้องเอ็นเนาะผมเนี่โปรแฟดกันเนี่ยวันไปตัดเนาะพี่น้องมือนั้นมือนี้อยู่ได้การังินได้ว่าไปพี่น้องเห็นเนาะเมื่อนี้ก็เข่าสีเข่ามาหาทางด้านเอจะพี่น้องเนาะเพราะว่ามือเสานี่ลิปก่อนนะว่ามีเข่าไปแล้วพี่น้องเนาะกะเยเยพ่นบว่างอะไรพี่น้องเนาะก็เลยอันนั้นพี่น้องก็เลยรีวิวรอบๆกับเข้าแถวหมู่บ้านเลยต่อกันพี่น้องก็คือ ตอนนี้เขาเข้าหาเออื้ยเพิ่นเลยพี่น้องเนาะป่ะบออะไรยังไงโอเคพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบายดีโดยสบายดีเจ้าเนาะเลยจ้าโบเจ้าพองน้องน้ำหวานน้องน้ำหวานเอามืาอนี้กัเดี๋ยวเบาลี่ขออนุญาตเพราะว่าเบาลี่ที่เขามาครั้งแรกเนาะจ้าะเอื้อยจ้านี่โดยมีลูกจะกวนเอื่องผู้ที่สามผู้ที่สามน้องมกรเพิ่น กุ๊กๆเก้กุ๊กๆดูน้ำโพเทาเบอบ่ได้อยู่น้ำเอื้อยได้แล้วอันผัวจะดิผัวกะเบ่ได้อยู่เบอยู่น้ตกันด้วยจักเพควนไปทั้งทีได้บ่ได้เลิกกันบ่ว่าสิเลิกบ่หรือบ่นี่กำลังด้ำเนินเลื่องเลิกคุมเครือบ่กำลังคุมมันเป็นแบบว่าคุ้มเครือเพป็นบ่ได้บอกได้กล้าวไปนะบ่ด้วยมันชาเหตุแน่เหมือนกัน ว่าบอนะ่ะเพิ่นกับไปด้วยว่ามีเรื่องเล่ากับแมน่นกับบได้ามากมายก่อนเพิ่นไปอืมกับทะเลาะกันเล็กน้อยบอโดยเรื่องตามเหตุตามสร้างนี่แหละเงินคำํำแก้วนีว่แหละเพิ่นมามเพิ่นไปสามสี่ห้าคืนมาคืนที่ห้าที่หกเออจะกับไปสามคืนมาคืนที่สี่ไปใช่นะ่ะจกักคนไปนะไปตามภาษาเพิ่นบอจักเนี่ยก็ะด้แบบว่ามา,มา วันนั้นเอ้ยก็เลยว่ะมาแล้วก็มิเต้นนอนสองสามคืนบ่หลีดขมเหล่านี้เนาะแต่วก็เอ้ยก็เลยเมื่อย์โอ้ตเมยทนแต่ก่อนเอ้ยก็เฉยอยู่กับกบว่าวกบว้าเล็กน้อยมากับใบเห็ดใบช่างนอนตามที่เห็นนี่แหละค่นเห็ดช่างคันได้น้ำลูกน้ำผัวเฮือนชานบุญชนสีดมทับเสบบะพวกแก้วว่านเมนบ่ Ừ. Ừ. À, mấy tay là ngam nhú tại mấy mà tổ lùm sầu sầu đi mấy tổ trưng cứ nhảy để bẹp nhú chạy sầu này thì bà phản để gặp được biên cả ngon thăm sầu này kêu. đây này sầu tiềm mày này sầu cả cao sầu hẳn đi cao nhắn mứng bò còi nhắn cả cò bà men biến vân ngoài để ngân khẩm gặp kiểu khẩn vào vào lương hết lương trang quần tỏ mở mi áo ผู้มีเงินกับผ้าเห็ดในเมื have, <ati osters> ่อเข็ดวะโดยตบใช่เจ้าในเาบ่โดยก่อนเกะค้าใบไปทางใดหายเมียอยากห้เมียน้ำผ้าซะโดยปกติมันโมเป็นผัวป่ะจ๊ะผ้าสั่งผ้าสาเห็นว่าเอื้อยเอาก็เอื้อยกรย้อนยั้งผู้หญิงคนเฮากับเธอ่าเก่งกต่ยังบัเท้าเทียมผู้ชายแม่นแล้ว่ะโดยกงใหญ่ัปนแหงย้อนใส่เนาะโดยหรเอบอกว่าเราจะดีกว่าโน่นเกิดวะก่อน เพิ่นยังว่ทันได้เกิด uh huh. กระน้องน้ำหวานเพื่อนตามที่เห็นนั่นแหละใส่ครัวแม่หมอกำพื้นไผร่โมนน้ำโหนน uh huh. น้องน้ำหวานเพื่อนผูกไปหุงเฮียนคือเดี๋ยวนี้น้องน้ำหวานเพื่อนไปอยู่ไยกั uh huh. อยู่กับน้องมังกรเ uh huh. พื่อนสองคน้องมังกรบ่โดยน้องมังกรเบาเพิ่งว่าเพิ่งย่างไปแม่นีบ่น้องน้ำหวาน ย่างไผ่ตัวหวานนี่ก็ย่างมื้อนี้ก็ย่างขายบ่วงเคยชาวตาอยู่พุ่นแหละเคยได้ใส่ได้ไปแล้วบ่กิโลไปหน้าาวตาอยู่คือกันหน้าแล้วอยู่ตี้เพิ่นมากินข้าวอยู่เฮือนบ่บ่ลุงกินอยู่เฮือนญาติเก็เฮือนป้าพเ้แม่นพระเจ้าบ่ให้ยัดข้าวยัดน้ลงพี่เพิ่นว่าข้าวก็บ่ลงบ่หลายแหให้ลุงมากินพี่ น้ำผลไปองเฮียนบวบผุกมาจากเพือนจากช้นกระยา่นก่ะโดยแล้วลูกไปกินฟูตต่างอยกันเนาะโดยโอ๋อเป็นเจ้าเป็น,ปนญาติกันกับน้องตาบ่ะก็เป็นมูคูญาติกับแม่แต่กับบุชนิดเท่าเทียมน้องโม่เพิ่นอนน้องโม้เพิ่นกับน้องตาเป็นพี่น้องก,กันหรือหลอจริงจริงคนดูเกนลูงน้องบ่ะเพิ่นน้องโม่เพิ่นอะไรเป็นป้าเราแล,แล่แม่แม่ ป้าของน้องตาแม่น hmm. ้องตาเฮาพันธุ์หมู่ชนิดกันเนาะโดยของน้องตาน้องตาเอิ้นแม่น้องมกเอิ้นป้าอเออเป็นญาติพี่น้องกันแต่ว่ากห่างๆแม่นอยนึงเนาะแม่นอต ลำบากสมควรลำบากบอลคู่เพิ่นเป็นพอของนิกน้อยกะเพิ่นกะไปร่ำชามชี่ไปเดี๋ไปวันใดตอนนี้บัวหูทางเพิ่นไปเลย่ะหมู่ข้าวข้าวเลยว่าไปทางไรตอนนี้นะแต่โปกติเราก็ไปสองคืนสองคืนคืนสามคืน4สีมามาอะไรก็นอนอีกสองสามคืนอีก นอนมื ưa, Bref, oh, right. ้อเช้ามื้อเพิ่นกมือนึ่อไปหนักไปป่าไปดงซ้ําเนาะจักแม่นไปทางใดนะมูไปปาหรือว่าไปไสตอนนี้อ๋อนบ่้นน่เคยก็บ่ฮู้จักจกกันมาแล้วเว้ากันนิดนอยแลเพิ่นลงเฮือนไปเลยว่าันญาติพี่น้องเพิ่นนฮู้อยู่ว่าเจ้าได้ลูกได้หยัง กสิหูบ่อหรือบ่อในเอื้อกบัวจักด้วยผมเห็นเพคนขึ้นมาเยี่ยมมาคอยเพคนมาได้มาจอบเพคนไม้มาจอบแต่เอื้ออยู่พื้นอยู่ไผ่ได้คืนมาขอแม่เพิ่มเกือกบัวจักยังกินข้าวแล้าอยู่ลูกกามสามมือหรือเปล่าสี่มือสี่มือสี่คืนเอือก็เลยออกมาเยี่ยมมาพื้นคือปูคือยาเนาะเยี่ยมมาเบิ่งลูกไผ่ลูกยังินนะทำคือบ้านเฮาด้วยไหนนอนเก่าเลยแล้วเนาะด้วย นาชานเนาะแล้วการกินการโยป็นใช้หากินให้เจ้ากินบ้านงเนาะเมือเ่อแรกๆที่น้องเอ้ยได้กับแม่น้องโม้เพื่อนฝนเป็นหูตรงรักเจ้าไพเพื่นคุดก็ได้กบหนึ่งตัวเพื่อนก็นเลยมายืนออได้ย้อนน้องโม้เพื่อน,อก,นกบ เนาะกบเขียดน้อยเขียดนาหลาพวกละซื้อมาาได้ขึ้นมาเนาะเกแถวบ้านเฮามื้อต่อไปกน้องโม่ก็ซื้อปลากินได้ได้เขียดนาเขียดน้อยแล้วแต่ลปกติก็บางคนก็บ่เป็นเขียดนาแต่เอื้อยกินได้พาเอื้อยหน้าถ้าคนหิเดียวสิชวนไอ้บอไปก้านปุบมาาเนาะโดยไปายเอาตอนกาเลยเลย เยอะบ้านมาบางคนอยกินบ่ได้เขียนน้าบางคนกไม่ได้เราสีเป็นประเภทแบบชาวโรจนาเนาะเขียนน้อยบยากกินบ่ไร่ชาวโรจนาเขียนหน้าบยากกินได้โดยโดยใจเราได้เลยเนาะหนำขี่มันแย่เนาะเขียนนาเขียนน้อยได้เลยร้อนเข่าได้เนาะเลยโอ้ได้จะเป็นเดือนหนึ่งหรือบ่ยังนลยอ๋อเฮ้ยเราหากาออกไฟกางออกไฟแค่ขาก้อนน่ะคอยมาสัมภาษณ์ทางด้านน้องน้วายเพิ่น โดโอยก้อนเข้าไว้แท้เพิ่นว่ะเพื่นเอาน้องนวานนี่อายุตั้งปีแล้วเกิดปีชงพัน14ก่บทิปีปีนี้บ่ทิพปีเลยกับบุคคลูจักอะไรเลยแบบบุคคลเป็นไลิบปีเลยไปเแล้วเพิ่นกับเขาหาบออสามปสามเพื่นเป็นคนหุนบางเนาะโดยบางีคงน้อย แต่นั่นแล้วเป็นกับสมบูรณ์บัได้จังวะสมบูรณ์เยอะก็เลยน้อยบ้านเท่านี่ตามมาไปวาอีกทีรังเตารังคนเพิ่นกระโบนั่นเพราะว่าเพรอยากให้ก้อนเข่าไว้หกเดือนยังก้อนทางบ้านเท่าอ่ะแต่พอจะเม่คยเห็ดแดดเห็ดเม่ก้นเม่นั่นเลยแล้วลุงมาเพื่อกับบคคลยู้บ่าวอ่ะกันว่าบุคคลเข่าอ่ะในก้อนเข่ากับนมกัท่อนมบัดเอื้อก็อยู่กันแค่กับน้องน้ำหวานสองคนเลยบัดสิยามปลายามผักยามเนบ มันต like, ้องมีเลยยามเอื man, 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 man. ้อยไปหั่นไปนี่โดยแมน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 โบกบ่นเขามันเป็นประเพณีการเลี้ยงลูกวัฒนธรรมเนาะการเลี้ยงลูกทางฝั่งลาวมีแต่ป้อนเข่าแหละทัาให้กินนุ่มให้กินนุ่มจนพวกเดือนแต่ที่เป็นไปบ่ได้โดยบบแม่นว่าโบกบ่เข่าถึงความหูเลยพี่น้องอันนี้เป็นตะแต้ปุยยาตายายสืบทอดกันมา้เพิ่นให้อยากลอดเนาะมันเกิดมาเองแรกอ่ะก็คือว่ามาป้อนเข่าก็คือคล้ายๆในความไห พันอนนอนรบแม่นอะะด้ยนี่กะทาก็ยากป้นเข้าวังนี้นะจังอยู่นอนเ่ยวอนนี้ผู้จับผู้บายนำถ่วอยู่กับน้องดําหวานคือนี่กบวันจันทร์กับถึงวันศุกร์น้องัวกับไปหรงเรียนครบรอบทิศแล้วว่าฝนเกิดมาคนน้อยว่าครบแล้วว่าก็ชีครบแล้วนะกาแต่เอวยออกกะไฟ อยูไฟสี่มือเลยเนาะโดยผมนอ๋ออ๋อได้ทิศหนึ่งแล้วเนาะโดยแต่ว่าป้อนเข่าตั้งแต่เพิ่นได้จากมือป้อนข่าตั้งแต่อยู่ไฟอ๋อท่กชานได้จากมือเกิดมาแล้วแม่ในป้อนข้าลุเนาะโดยเกิดมาแรกแล้วแม่กินข้าวลุนอ่ะโดย แม่ว่าแม่น้องบัตรคำมาป้อนมาน้องไห้แม่นคือซื้มื่อนี่เอาเงินมาใช้ให้น้องไปใส่ของคำเรียนก็มีพวกอันเขาบ่าบุญที่เข้ามาเยี่ยมคอยก็เขาบ่าเตียงจักศีกแล้วก็พวกเขาบ่าวตาบ่าเวียดบุญเ้ยเนาะโดยแม่ว่าเวลาเยี่ยมมายีมเวลาเพิ่นมาถ่ายคลิปแล้วเพิ่นเงินด้วย อย่างเช่นเนี่ยครับในกินพวกขลุงขล้ำของเอื้อเอื้อกับพอได้กินย้อนวันนี้แหละพวกคนเขามาแล้วกับพอได้ให้เพิ่นก็มาช่วยเหลือเนาะโดยน้ำใจเพิ่นโดยปยาหลวงหลายคนอยู่เอื้อกับบุคคลหุจักผู้าผู้จักชื่อแน่เนาะโดย้องมาวัดถามเอื้อเพิ่นแน่ฮะ โดยลำพังแต่ไปจะไปเสียงจ้าลูกน้อยเนาะโดยเนาะเอยลำพังไปหากะห้าลูกน้อยแล้วก็สองมากะสักสี่หาย่ังจิ้งกูเงอนันคือเกียรน้อยก็ต้องไปต้องเป็นกลางคืนหาตรงกลางวันด้วยกผมพอเขาจะกินกลางคืนว่าบบได้กันยังพอได้อยู่จากคาบจากได้เนนะอันนี้เอ้ยกับโบเป็นไปบ้านก็ได้จะอยู่กับน้องเพื่อนนี่ทีมาให้น้องนลำวันไปหาเลี้ยงเมย์เข่บอ มากุ้งหากาญงระหวานเราหวานยังน้อยเนาะดยน้อยแห้งได้คนสิบโลหนึ่งประมาณนี้แล้วเนาะสิบสองโลเลยเป็นเลต่าเราเมนไ้ทำนี่คือว่าเราควนบอกบอกกับเมลได้เนี่ยคนวดีแล้วก้อนเขาน้องก็เป็นได้เป็นมืหน้าในไฟพื้นเอาขึ้นถึงเฮือนโยม่นไปชมมาเลยโดยวันี้น้ำมากกับบุคอยแห้งขันแบบว่าคนบุกเก่งโบนั่นเองค่ะ บ่ได้โคด้วยอุ๊บโคชเนาะโดยเพื่อที่เต็มกระชามกับในกระถางันเพื่ออย่างว่าก็เกือบจะป็นล้มหมดแล้วก็ได้เป็นพ่นนอกไงน้งนโมนมโมบ่อแต่พินกะเป็นด้วยกันเลยเนาะโยเป็นก็เป็นแบบมั่งหางอะไรแต่บอกว่าน้ำพินกับบ่คอยแห้งคันว่าแบบว่าชีใช่ชีเอาง่ายๆครับแบบมัน ก็ใช่นเนกันเนาะเพราะว่ามันพื้นที่มันแล้วแต่พื้นที่เลยนะแต่ย่านนี้มันเป็นเรื่อยย่ายเป็นบทที่ส่งนะของนั้นบทแรกกับวงนี้วงใกล้หัวนี้ายไล่เถื่อแล้วงานไล่เถื่อคือก็ได้เปิดแบบอันนี้คันสร้างมาคู่มือคู่มือกับห้งเพื่อกับเพราะเพราะใช่ยางก่อเงอนก่อชานเพกันก่อปูเนี่ยย่านเนาะอย่างเงี้ยนะแถวนี้เป็นช่ง สูงแน่น้าอย่างนี้แต่ของเอ้ยนี่ช่องก็เห็นอยู่ได้มองเพราะว่าอักจักษ์เหนื่องน้องหนี่งประมาณสามสี่ไปเมตรเม้นเท่าไหรเจอบาลีแทงอยู่บ้านจำแจงซิบหาเม้นเป็นตื้อสินะเหมือนยังไม่ได้เบิดเลยได้เป็นลายลายพุ้ยโอเคหน้ามันอยากมันอยากต่ำเนาะแก่แก่น้ามากถ้าเขาเดี๋ยวมันหลมของเนาะ มันแล้วแต่ความมานเนาะแต่โคม่านของไครของเราได้เมื่อยและมาแต่ของเย็นถือยางอีกแล้วก็มาโยมน้ำอีกแม่ให้โยมโยมแล้วตบผ้าอ้อมน้องใส่โชยอาบเดี๋ยวมันเป็นพื้นเป็นอย่างนี้เออใครก็เลยหามาไว้เป็นพื้นเลยก็เอ้ยตบน้องน้ําลังพื้นกัดใสยกันหาเน้อหาบและพื้นเด็ก็หาบมือสองหาบสามหาบหาบไปใส่ เอาเอาไว้ลงหน้าเลยบ่เนามาแต่ป่าเนาะด้วยิดปาบ่น้ำฝนมันก็เตี้ยมาแล้วเตี้ยมาแล้วบ่มีอันคันต้องได้เอาเข่าก็ล่างบ่ด้วยโยมเข่ามาเหไว้แล้วคันทายอไม่ดิบเนาะดิฟตายน้ำดิบน้ำแต่ส่วนมากจะเป็นดิบผุเป็นตายคุณหลายกว่าไม่มีแต่ใบเราทักทำกันนะเมนมีแต่ไใบแบบนี้เลยพื้นเป็นเนาะแถวนี้เนาะ เตรียมไว้เพื oh, oh, ่อว่าบ้านเฮาบ่มีเลยบ่มีกองแบบนี้ฮะแม่นยังนี่ๆเตรียมไว้เนาะเอ้ยกเสียงว่าบ่ตอนนี้นะบัด้ถึงว่าได้ลูกได้เต้ามาว่าแล้วบ่เป็นให้บ่เป็นเป็นเอาเป็นไปหาเลยนึงมาก็มามีลูกน้อยน่ะอเลยเตรียมไว้แต่ก่อนหน้าสิคอดน้องเพิ่นอ๋ย่ามีไปหาเนาะโดยเลยสิบ่มีภาคเน็บนไบดนี้แม่ว่าลําบากแฮงเอ้ยเนาะโดย ขอดนี่ขอดทางเบาไปได้ธรรมชาติตรงหลังเบาใช้มา่มไปนี่เลยห่มตอนขอดตอนขอดเนาะช่วยอันนี้บะหลังเอื้อยไหนก็น้องน้ำหวานเพิ่นเท่าเด็คงเท้าเอาหัวเท้าเท้าเลยสร้างว่าน้องนนน้ำหวาเป็คนทำขอดเลยทำขอดเลยาดเจ้าณว่าในเวลานะ บักนามติว่าย่านบ่บ่ย่านบ่เอ้ยก็บ่แล้วโควิดล่ะอันชาวบ้านเพิ่นมาบ่มาหลังจากคอดตุกมาตัดไฉ่แเพิ่นยืนหลังนี้เอ้ยเพิ่นนี่ตันังก็ได้ปลาแลปลาแลเพิ่นก็อยู่นอกัวเพิ่นเข้ามาบ่ได้แม่แม่ของน้องโมนี่บ่อ๋อแล้วก็น้องโมเข้ามาในนี้น้องโมเพิ่นก็บ่กล้าเนาะนึงมาเพิ่นก็เป็นชาวแล้วก็บ่เคยเห็นมกเพิ่นยเก็สิย่านุก Nay lưu trang đại lượt nó tay cà phê lượt cà phê lượt cả phê lượt cà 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 lượt cà phê lượt cà phê lượt lượt cà phê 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 lượt cà มีความโชคดีอยู่เนาะโดยโบได้เป็นลมเป็นแล้งคู่เก่งพอคนน้อยกับโบได้มาใกล้เลยก็ทุกวันเลยโบเห็นหน้าเห็นตาทางว่าวกับคือสีบอนั่นปานใดเนาะโดยต้องขอแนะนำว่ากับชั้ป้าทิ่หนกันคักแล้วแม่นอย่าว่าในนั้นกับแม่นโบเห็นหน้าเห็นตาเพผ่อนเลยการรุ่นมากกับโบได้เห็ุเพียกเก่งอย่างเดียวนาะไปสามสี่คืนมากกับนอนเป็นมือสองมือเลยคือสีบอพอสีหูละ ก็บม่ค่อยหู้ไปได้เรื่องปีแต่ว่าผายเห็ดเรื่องใบนู่นนี่ถามพ่อแม่กับบุญจื้อพ่อแม่กับบอญจื้อก็ใส่ประมาณสามชิปเนาะพยามเห็ดใบแล้วก็สามชิปวางประมาณนี้บ่ช่วงสี่อันแต่งดอกนี่กะเขาจะใส่สี่ชิปหรือไต้นแต่งดอกในใบน้ำตาลนะไม่ใช่ลายแช่ไหมจักน้ำเจ้ากำลังแต่งบ่กอบ้านนะแต่งเดือนฉี แต่งดองหาก็แต่งดองวิทย์อ่ะก็แต่งน้องวิทย์แม่นผัวกันนี้เลยเลยบ่ไงเจ้ามันเจ้านี่ก็บ่แต่งแล้วเนาะแล้วแต่งวันนี้ครบ่แต่งมาอยู่นํากันแล้พี่กดงแก้วูบ่กนี้แต่บ่ไว้หลายเอยค่ะว่าอันเพิ่นว่าเอากับคนในบ้านนี่ค่ะดงก็แล้วแต่คนเว้ากันเอยก็บ่ได้มักยากเนาะก็ไปวหลายค่ะดง5ล้านบ่าวอ๋อทําบบ่นี่เด บาทนึงกระแมนหาบ้านสุมมือนี่โดยหาบ้านชมือได้บ่มีบ่มีหัวมีหมูหนึ่งตัวคงเอามาฉู่ได้เขาบอันนี้บ่าอนผูกนี่บ่โดยโว่าแม่ได้มาเอาจากขาดินมาแล้วเออพอแฝดหมูป่ได้พอแดเยหว่าเจ้าผู้ชานี่งจะได้ผูกพอตกเคนนี่ป่ะ ผูกแขนและบุผูกก่ะมันนั้นอะไเนาะน้องฝนก็ได้ผูกหมาผูกกั่วในวันนั้นน่ะวันที่เอื้อยโคตรลูกอ่ะก็ได้ผูกแล้วเนาะผูกแขนกะเจ้าใส่เงินใส่คำจะเชื้อแล้แต่ใน้ี่ดีแห้งเนาะโดยกะมีน้ำอุ๊น้ำหอมและเตรียมไว้กะเจ้ายาสะหัว เสน้องเป็นตาอันสงสารยิ่เนาะแม่ <Man. S 2> ตอนนี้ก็คือทางด้านรครอบคัวนี่เพิ่นกบบหน้าสงสารพน,านกวนว่าอ,อยู่กับน้องน้องหวานผู้น้อยเนาะ <Man. S 2> แม่แม่ผู้ดเดียว oh. ยเนาะมาจากไหนงากินหาอยู่ไผ่ชิหากินแม่หร <Man. S 2> อปะแม่เนเรือ่องเล่าก็ได้พามไปถึงกลัวเลยเนาะทีมงานเนาะแม่อ้เจ้าเป็นกำลังใจให้ทางด้านเ่ืยอ,อยนาะนี้แบาทางทีมงานติดตัวจ้า จ้าบ่จ้าจะบเฮงไหนเว้าไวบ่ได้ต้องเอ็ดจ้าสระอาจอจ้าบ่เออสระอาจอจ้าน้อยพี่น้องเอ้ถ้าเว้าไว้แล้วสิเป็นจะแล้วบนี้กะจะกะแม่นเออไโรงเรียนันเ่อยพอได้น้องนไปโรงเรียน เง้าวนแป้งเฮียนแต่ก็เอ้ยก็ซื้อแล้วกินเห็นทำายองไรก็สู้ๆเเด้อโดยไนอกชักมือนึ่กะที่ดีขึ้นเองโดยเอาจต่ไหนจตไหนก็โซวลาคนเทาก็ได้เนาะโดยโชเมนี่แหละเนาะเมนสบายสบายดีเยยจะไหนก็สู่อยู่ดีแหงเ้อจไหนก็ได้โดย